สวัสดีค่ะ Aimpi Channel ค่ะ วันนี้นะคะก็ส่วนมากจะ work from home กันใช่ไหมคะแทบจะ 100% แล้วเนาะ วันนี้พลอยก็จะมาแนะนำวิธีทำแพนเค้กนะคะของ After You ง่ายมาก เป็นขนมทานเล่นก็ได้นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นขอมาเตรียมผิวหน้าก่อนนะคะ หลังจาก เราล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยพลอยจะเลือกใช้เป็น โรเวกตินเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าสูตรนี้จะเป็นโรเวกติน Skin Essential Aqua Concentrate ค่ะ นี่ แล้วก็บีบมาอย่างนี้เลย เนื้อครีมจะเป็นครีมใสๆนะคะ แต้มไปเลยค่ะ ทางแบรนด์บอกว่าตัวนี้จะเป็นครีมบำรุงที่บำรุงผิวได้ล้ำลึกมากๆ แถมยังซึมไวนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของ Hyaluronic Acid ถึง 8 ชนิด จะช่วยลดเลือนเนี่ยค่ะ จะช่วยลดจุดด่างดำ แล้วก็บำรุงผิวอะได้ดีเลย อุ๊ยแต่มันซึมไวจริงๆนะ เพื่อนๆ นี่ ให้ดูเลย ทาแป๊บเดียวก็คือ ซึมลงไปแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราเตรียมผิวหน้าเพื่อที่จะไปทำแพนเค้ก แพนเค้กจะได้ออกมาสวยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำแพนเค้กกันเลย เรามาเริ่มกันที่ส่วนผสมเลยนะคะ ส่วนผสมเนี่ยก็จะมีแป้งแพนเค้กจาก After You ค่ะ นี่เขาก็จะขายสำเร็จมาเลยนะคะ เป็น หน้าตาแบบนี้ ข้างในก็จะเป็นผงแป้ง แบบนี้เลยนะคะ อันเนี้ยเขาดีตรงที่เขาจะบอกเราเลยว่า ตรงข้างกล่องอะค่ะ เขาก็จะบอกมาเลยว่า แป้งอัตราส่วนเท่านี้ใน1ถ้วยของเขาจะต้องใช้อะไรบ้าง ก็คือจะใช้ 1/2 cup of milk ก็คือนมครึ่งถ้วยนะคะ นี่พลอยก็ ใช้มาครึ่งแก้วพลอยใช้นมไทยเดนมาร์กนะคะ แล้วก็ไข่1ฟองนี่ค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ 40 กรัม of melt butter นะคะ ก็คือเนยละลาย 40 กรัมนั่นเอง ก็เพื่อนๆก็ลองแบบ เหมือนกะเนยนะคะ แล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟนิดนึงไม่กี่วินะคะ ทำละลายก่อนให้เป็นแบบน้ำๆแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ ถึงจะใช้ผสมได้นะคะ ง่ายไหมคะ วัตถุดิบมีแค่ 4 อย่างเท่านั้นเองค่ะ แค่นี้เลยจริงๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า นี่นะคะ ใส่นมลงไปแล้วค่ะ พอใส่นมลงไปนะคะ ก็ค่อยๆคนไปด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ ในส่วนของไข่ไก่เนี่ยก็ตะล่อมตะล่อมแป้งเบาๆนะคะ แบบนี้ เพราะว่าจะค่อนข้างแบบ มีความหนืดนิดนึง ทีนี้ต่อไปเราจะมาใส่เนยกันค่ะ ทีนี้นะคะพอใส่ไปครบหมดแล้วเนี่ยเราก็คนให้แบบเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ อาจจะต้องใช้ พลังนิดนึง ในการกวนนะคะ ถ้าบ้านไหนนะคะที่มีเหมือนกับแส้ทำขนมอันเล็กๆเนี่ยที่ทำเบเกอรี่อ่ะสามารถเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันก็จะทำให้แบบเนียนกว่า แล้วก็ ส่วนผสมเนี่ยน่าจะแบบเข้ากันได้ดี แต่ว่าอันเนี้ยก็ ง่ายๆสำหรับคนที่แบบว่า ทำอาหารไม่เก่งหรือว่าไม่เคยทำมาก่อนก็สามารถทำได้โดยการใช้ช้อนหรือส้อมในบ้านเราเนี่ยค่ะ ส่วนอันที่เป็นเหมือนกับ เป็นเนื้อแป้งที่มันเป็นก้อนๆอ่ะเราก็ใช้ช้อนเนี่ย กดกดเอาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ นี่ก็รู้สึกว่ามันเนียนนะ ทุกคนดู อ่ะ ว่าไปใช้ได้อยู่ นี่ ขอไปอีกนิดนึงแล้วกันค่ะ นี่นะคะเราก็พร้อมที่จะไปทอดกันแล้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ จะตั้งไฟนะคะ ให้ อ่อนๆก่อนนะคะ ให้แบบ ไม่ต้อง แรงมากนะคะ ถ้าเป็นเตาไฟฟ้าก็จะอยู่ประมาณ 4 ละกัน ลองก่อน แล้วก็จะใช้เนยนะคะ มาทาเคลือบกระทะแทนน้ำมันนะคะ อันแรกของพลอยก็คือดูดีมากค่ะ ก็คือแนะนำให้ใช้ไฟอ่อนก่อนนะคะ ก็คือจะได้สีแบบเหลืองอ่อนประมาณนี้ถือว่าโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะทำไปทีละชั้นทีละชั้นนะคะ นี่นะคะก็เริ่มได้เยอะแล้วนะคะ ก็ทำไปทีละแผ่น2แผ่นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพลอยจะลองมาชิม ดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง นุ่มอร่อยมาก มันมีความกรอบนิดนึงนะ ถ้าใครที่แบบ ทอดแบบว่า นานหน่อยอะไรเงี้ย ก็จะได้ texture นั้น นี่นะคะเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะพลอยก็เรียงโดยที่เอาแพนเค้กนะคะที่ใส่เท่าๆกันอะมาเรียงเรียงเรียงขึ้นไปประมาณ 5-6 ชั้นได้ เนี่ยค่ะก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เอาแบบว่าง่ายๆจริงๆ ก็คือเอาผลไม้อะที่มีในตู้เย็นเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งในตู้เย็นของพลอยตอนนี้มีแค่กล้วยนะคะ แล้วก็ส้ม เดี๋ยวพลอยจะเอามาตกแต่งเรียง ในจานนะคะ แล้วก็ ราดน้ำผึ้งค่ะ หรือว่าถ้าใครมีนมข้นนะคะ หรือว่าจะเป็นซอสคาราเมลไว้ราดแทนช็อกโกแลตในแบบในร้านอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็มีไอศครีมด้วย เดี๋ยวก็จะวางโปะลงไปหรือว่าวางข้างๆ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเรียงกันเลยค่ะ ราดน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งเป็นน้ำผึ้ง อะไรก็ได้เลยนะคะ แล้วแต่ชอบเลย นี่นะคะก็ ตักไอติมออกมาเลย แล้วก็โปะไปข้างๆเลยค่ะ นี่หน้าตาดีมากเลยแถมทำง่ายมากๆด้วยวัตถุดิบแค่ 4 อย่างเท่านั้นเองนะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะก็จะได้เอาไปทำนะคะ แล้วก็จะได้ทานขนมอร่อยๆจากฝีมือของเราเองนะคะ ระหว่างที่อยู่บ้านแล้วก็ work from home ช่วงทำงานอะไรอย่างนี้ค่ะ ให้จิตใจแจ่มใสมากยิ่งขึ้นนะคะ ยังไงวันนี้พลอยก็ขอลาไปก่อนนะคะ กับคลิปทำแพนเค้กสูตรง่ายๆค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็กดติดตามหรือว่ากดไลค์เป็นกำลังใจให้พลอยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย